นี่กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอะไร360วะ
น้ำ ซุปไหม หุยจริงเหรอ
<laughs>
เชฟ
คือน้ำปลาเนี่ยเป็นน้ำปลาที่หมักมาจากปลาโลมาสีชมพู
อ่า ใช่ไปของงาน
มันก็เลยจะแพงเป็นพิเศษ
เป็นจังได
อร่อย
อืมอร่อยเหมือนกะหล่ำปีเลย
ตอนแรกนึกว่าจะเหมือนบรอกโคลี่ไม่ใช่เหมือนกะหล่ำปีเนื้อกุ้งผัดปลาเค็มอันนี้ฉันว่ารสชาติต้องเลิศ
เนื้อกุ้งสับ ผัดปลาเค็ม
ต้มยำปลากระพง มันน่ากินมากไข่เจียวปู500 บาทอะไรอย่างนี้อ๋อ
โอ้
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอยChannel อีกแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้เข้ามาอยู่บริเวณซอยเอกมัย 23 ซึ่งหน้าปากซอยก็คือร้านลาบเป็ดอุดรที่เราเคยมากินกับพี่มิกเฉลิมศรีนั่นเองคุณผู้ชมแต่ถ้าว่า เราเดิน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 เข้าซอยมาคุณผู้ชมครับประมาณกลางซอยจะมีร้านที่บอกเลยว่าเป็นร้านดังที่โอ้โห หลายช่องมาถ่ายแล้วเยอะแยะมากมายนะคะแต่เรายังไม่เคยมากินเพราะว่าเขามีชื่อเสียงเรียงนามในเรื่องของราคานะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นร้านตามสั่งที่แบบจานหนึ่งนี่600-700-800อ่ะโอ้โหก็เลยหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าช่วงนี้คอนเทนต์ไม่มีแล้วหลอกหลอกหลอกแต่ว่าก็อยากมากินเพราะว่าเอมมี่กิติยาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็ guzjung jiraa ก็บอกว่าอร่อยมากดังนั้นวันนี้คุณผู้ชมเราก็เลยมาอยู่กันที่นี่ร้านหน่องริมคลองอ่ะนะคะกีตาร์เงียบเงียบ เงียบเงียบกีตาร์ ถ่ายงานอยู่เนี่ยกีตาร์คุณผู้ชมเห่าอยู่นั่นน่ะ วันนี้เราก็เลยอยู่กันที่ร้านหน่องริมคลองทุกคนอาจจะงงว่าหน่องอยู่นี่แล้วคลองอยู่ไหน เดี๋ยวนี้เขาย้ายร้านมาแล้วนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเพิงริมคลองอ่ะมันกระง่อนกระแง่นเขาบอกเขาก็เลยย้ายร้านมาอยู่ที่นี่เรียบร้อยสวยงาม นะเดี๋ยววันนี้เรามาชิมกันแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยปรบมือต้อนรับค่ะ น้องหมาสีขาวอ๋อไม่ใช่ กีตาร์สบายด
สบายดีีกีตาร์จากช่องกีตาร์สบายดี Channel
บอกเลยว่าหลังจากที่กีตาร์เคยมากินยำกับเราครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้ 20,000 subscribe แล้วนะ
เออ
ซึ่งใน 20,000 นี้ก็มีคนจากช่องเม่ามอยอยู่ประมาณสัก 20 คน
<laughs>
ถือว่าเธอติดหนี้บุญคุณฉัน
ขอบใจหลาย
คุณดีมากไม่เป็นไรโอ เดี๋ยวนี้ 20,000 subscribe แล้วนะนางมาไวนะว่าแบบ
โดยไปแล้ว แมน
แล้วก็
พอมีเพื่อนแบบว่า support ดี
บอกเลยว่าไม่หยุดอยู่แค่ 20,000 หรอก
เออ เออไป
เพราะว่าเป้าหมายของเราไกลกว่านั้น
ถูกต้อง
อยู่ที่ 20,000 กับอีก50 คน
<laughs> เกินแล้วตอนนี้เกินแล้ว
เกินแล้วเหรอ ปังไม่ไหวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปกินหน่องริมคลองกันวันนี้กีตาร์จะเป็นคนเลี้ยงเพราะว่าฉลอง
โอเค อ่า
20,000 subscribe ของกีตาร์ไง
ค่ะ โอเคค่ะอันนี้คือกูไม่รู้เรื่องนะไม่ได้เตรียมใช่ไหม
ไม่รู้เหรออ้าวเหรอ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันเนาะ
ไม่ได้เตรียม
อันนี้คือของจริง
ใช่
โอเค
ใช่
รู้เรื่อง
เป็นเรื่องของการมัดมือชกเพื่อน
โอเค
แล้วก็เป็นเรื่องของการประหยัดงบช่อง
ดีมากค่ะ
ก่อนเข้าไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องกดไลค์เยอะๆเลยเพราะว่าตามสั่งจานละ 500จะโดนกันจุกๆเลยกระเดี้ยกระเดี้ยเลย
อ่า แม่หนูแพงกระดอ สองคนก็จะประมาณ1,000 บาท
เราจะกินคนละจานเหรอเป็นไปไม่ได้
สี่คน
นะ
<laughs> เอามันไม่ใช่จานเดียวบอก
ฉันว่ามื้อเนี้ย ต่ำๆเราต้องโดนกันหลายแสน
หลายแสนกีบอ่า
ฉลาดฉลาดเป็นคนลาวก็เลยเล่นมุกเงินกีบนิดนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันแต่ก่อนเข้าไปก็ฝากกดไลค์กด
เออ
Subscribe อย่างที่บอกนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยคุณผู้ชมมื้อนี้ไม่รู้โดนเท่าไหร่แต่ที่สำคัญอยากรู้ว่ามันอร่อยอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า
แม่น เดี๋ยวเขาจะมารีวิวให้ฟังเนาะ รถ
ชนตายแล้วรถชน เราก็เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนี่มันก็ไม่ได้แพงนะมันก็เมนูแบบ100
อือฮึ
200 300ก็มีนะแล้วก็พวกที่400-500ลักษณะจะเป็นพวกปู
แม น
ไข่เจียวปู500 บาทอะไรอย่างนี้มันต้องลองนะไข่เจียวปู500 บาท
แมน
ถือว่าราคายังไม่เท่ากับเจ๊ไฝแต่ว่าก็แพงกว่าหน้าบ้านฉัน เยอะทีเดียวเพราะไข่เจียวปูหน้าบ้านฉัน 50 บาทอันนี้500
50 บาท อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้มื้อนี้อ่ะสั่งเบาๆ
ต้าจะเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงวันเกิด
ต้า
เอาเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ไม่เอาเกรงใจในคลิปฉันเดี๋ยวฉันจ่ายเอง
ก็ ไม่เป็นไรเอาเลี้ยงเข้าวันเกิดไง
เดี๋ยวไปเลี้ยงวันเกิดที่นี่ดีกว่า
ไม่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 
<laughs> ฟาลาเบล่าป่ะ มาเลี้ยงอะไรหน่องริมคลอง
ไม่ ไม่ว่างอ่ะ ว่างแต่วันนี้
ไอนุเงี้ย
ว้า
ฉันอยากกินยำกุนเชียงอ่ะนะ
ยังก็เชียร์อ่ะป้า
ยำกุนเชียง 100ถูกที่สุดในร้านเลยคุณผู้ชมอ๋อมีหมูไก่ราดข้าวจะถูกหน่อย80 บาท
เออหมูไก่ราคา80 บาท
แหนมผัดไข่อ่ะเธอ
ไหนอ่ะ
100ข้าวหม้อชอบกินแต่อาหารถูกๆ <laughs> แต่หมายถึงว่านี่ชอบจริงๆนะแหนมผัดไข่เนี่ยฉันชอบมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับราคาเนาะ
วิเธอโต๊ะนู้นอ่ะไอ้ที่เขามีมะนาวด้วยคืออะไรอ่ะ
พี่
กุ้งสับผัดปลาเค็ม
กุ้งสับผัดปลาเค็มอันนี้ เขาเอาข้าวเม่ามาผัดนี่
ใช่
ผสมกับ
ปูผัดผงนางฟ้า
กะหรี
อ๋อซดน้ำอะไรดีซดน้ำคล่องคอนะนี่กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอะไร360วะ
่ ซดน้ำซุปไหม หุยจริงเหรอ เชฟ
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา 360 มันต้องอร่อยขนาดไหนวะ
เอาจริง ใช่ไงก็เลยอยากรู้ว่าโหแบบไอ้ที่อยากสั่งนี่ไม่ใช่อะไรนะคือแบบทำไมแพงขนาดนี้อยากรู้
อยากจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน
ว่าเขาใส่อะไรลงไปพิเศษไหมถ้าไม่พิเศษคือเขาเบ้าด่า
คือน้ำปลาเนี่ยเป็นน้ำปลาที่หมักมาจากปลาโลมาสีชมพู
อ่า ถ้าเป็นอย่างนั้น
มันก็เลยจะแพงเป็นพิเศษ
พี่ มีปลาฉลามด้วยแมวไป
ใช่ไหม ปลาไหมปลากระพงอ่ะต้มยำปลากระพงนี่มึงต้มยำปลากระพง220กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ปลาก็ได้อ่า 360
360น้ำปลามีใช้ปลาโลมาสีชมพูปลาวาฬบลูด้า
เออ ใช่
ปลาวาฬเพชฌฆาต
เออ
ดังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นวัตถุดิบหายาก
ใช่แล้วก็เลยแพงไม่ได้แพงเพราะกะหล่ำปี
นะ กะหล่ำปลีเนี่ยเป็นกะหล่ำปลีที่ปลูกแบบออร์แกนิก
เออปู
แล้วจะเก็บมาผัดในคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นไม่ใช่สาวพรหมจรรย์ปลูก
ใช่ถูกต้อง
แล้วรดน้ำ
ใช่แล้วก่อนเข้าเนี่ยเขาก็ต้องจะเอาอะไรมา ผมปิดหน้าคือปลอดสารพิษปลอดโรคปลอดภัยทุกอย่าง
ถูกต้อง ถูกต้องเนี่ยมันต้องอย่างนี้แน่ๆเลยมาถึง360
นะคะ กินแล้วปุ๊บก็คืออาจจะลอยได้ก็ได้
เดี๋ยวดูคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับอาหารมาครบแล้วที่เราสั่งมานี่เขาหลอกเรานะ
แมน
อีกะหล่ำปีผัดน้ำปลาเนี่ยมันไม่ใช่กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะ
สรุปคือ
มันเป็นปูผัดไข่
เออ
แล้วมีกะหล่ำปีรองมาให้เรา
แมน
นี่
ปูเป็นขาเลยทุกคน
ถามจริงๆว่าปูจะต้องตายไปกี่ลำเรือ
แมน
ถึงจะได้มาเป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาจานนี้
น่าจะเปลี่ยนซื้อใหม่
แมนไข่เจียว500 บาท ไข่เจียว 500 บาทมันจะขนาดไหนกันนะครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นจังซี
หนึ่งโอ้ ก็มี ก็คือมีปู่อยู่ในคือเก่า
แมนแต่ว่าเนื้อปูกับไข่เขาจะอยู่ด้วยกันเลยนะเห็นไหม
โดย
เห็นไหมบางเจ้าเขาจะแบบเป็นเนื้อปูอย่างเดียวเหมือนยัดไส้ลงไปแต่ว่านี้โอ้เหมือนกับเนื้อปูกับไข่อะอยู่ด้วยกัน
อืม ก็ผสมผสานเลย อืมฮอน
เนื้อปูเวลามันสดอะ มันจะมีความหอมหวานของทะเลแล้วก็เนื้อมันจะแบบ เด้งๆซึ่งอันนี้บอกเลยว่าไม่สดรอเล่นสดมากคุณผู้ชมครับเพราะว่า
เมื่อกี้กำลังจะเข้าเมื่อกี้กำลังเข้าไม่สดปุ๊บกูออกเลย
เนื้อนุ่มเด้งเกือบแล้ว นี่แต่เป็นชั้นเลยนะ
อ่าฮะ
ถ้าฉันมาแบบรู้ก่อนแล้วนะ
ค่ะ อืม
ฉันจะสั่ง ไม่ไข่เจียวปูก็กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาฉันจะไม่สั่งมาด้วยกัน
อ่า
เพราะเมนูเขาเยอะพูดถึง
มันมีปูเยอะมากเนี่ยปูสองอย่างคือเราไม่รู้
แล้วก็อยากจะให้ดูตรงนี้
อ่า อุ
ต้มยำป้ลากระพง
ย
มันน่ากินมาก
เออเพราะว่า ทำเป็นต่อนใหญ่มากอ่ะ
ทำเป็นชิ้นใหญ่มากนะคุณผู้ชมครับ คนที่ไม่เคยดูคลิปที่แล้วก็จะไม่รู้ว่ากีตาร์เนี่ยเป็นคนลาวแท้ 100% นะครับคุณผู้ชม
แม่นแล้ว
มาจากนครหลวงเวียงจันทร์เลย
ถูกต้องแล้วจ้า
ดังนั้นก็จะมีการเว้าลาวบ้างในบางครั้งซึ่งตอนนี้
แม่น
พูดผสมกันไปหมดแล้วค่ะบางทีก็พูดลาวผสมไทยไทยผสมลาวจนคนลาวก็ฟังไม่ออกคนไทยก็ฟังไม่ออกเลย
ผู้ผสมผสาน
เดี๋ยวเราตักต้มยำเสร็จแล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะ
เราจะเลื่อนต้มยำไปไว้ตรงนู้น โอเค เราจะได้มาอยู่ตรงนี้ง่ายๆ
นี่โห
ทำไมสั่งมามันเหมือนจะมีไข่ทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้ ย
อุ้ยเขามีแบบเป็นผัดแบบ
นี่โต๊ะนี้ก่อนโต๊ะนี้
เราเริ่ม
<laughs> เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบมองแบบชอบมองรั้วข้างบ้านอ่ะ ทั้งๆที่ตัวเองก็เยอะแยะมากมายนะ
เป็นแบบป้าข้างบ้านเนี่ยป้าข้างบ้าน
เออแต่ว่าจะว่าไปเนี่ยวันนี้เมนูนะฉันสังเกตละไข่ปูแล้วก็กุนเชียงเยอะมาก
เธอสังเกตไปเดี๋ยวฉันกินก่อนฉันหิว คุณผู้ชมครับนี่คือแหนมผัดไข่เดี๋ยวฉันชิมก่อน
อืม เป็นจังใด
ก็เป็นแหนมผัดไข่
แหนมผัดไข่เนาะแหนมนี่คือ ไม่ใช่กุนเชียงคนละอันบอก
แหนมนี่จะเปรี้ยวๆ
อ๋อแหนมอยู่ลาวก็เรียกว่าส้ม
ใช่
ส้มห่ออ่ะมาแต่ต้องใส่น้ำจิ้มไป อืม
อยากจะบอกว่าเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เราเพราะต้องมีแหละเพราะว่าในนี้มันเป็นซีฟู้ดหมดเลยแล้วก็ทำเป็นรสอ่อนๆมาอยากได้ความแซ่บก็คือต้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวชิมนิดนึง
แซ่บ อืม แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
อืมแซ่บแบบมันไม่เปรี้ยวเกินไปเนาะ
อาจจะมีเต้าเจี้ยวผสมนิดนึงด้วยชอบมาก
เอาจริงๆก็คือตอนแรกเขาบอกว่าอะไรนะกะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะชิมกะหล่ำปีก่อน
คำว่าราดหน้าก็คือหายไปแล้วเนาะ
เนี่ย
กะหล่ำปีอะไรนะอันนี้อะไรนะ
ผัดน้ำปลา
ปลูกด้วย
ปลูกด้วยสาวพรหมจรรย์เก็บตอนคืนพระจันทร์เต็มดวง
แล้วก็ อ่า เป็นจังได รสชาติมันจะต่างไหมมันได้ความรู้สึกความแบบ
อร่อย
อืมอร่อยเหมือนกะหล่ำปีเลย
ตอนแรกนึกว่าจะเหมือนบรอกโคลี่ไม่ใช่เหมือนกะหล่ำปี
<laughs> ได้ได้อันนี้ได้
อันนี้เป็นปูที่เราได้มาจากกะหล่ำปีผัดน้ำปลาเราราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป
ไม่ดิ
นี่เป็นปูครับ
อืม ไปด้วย
เราชิม
ไปด้วย แบบปูเป็นก้อนๆเลยอ่ะว่า
ปูเป็นก้อนดีมาก
ก้อนใหญ่
ประเด็นก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดอะชิมเดี่ยวๆมันรสจัดมากเลยนะแต่พอกินกับเนื้อปูอะ พอดีนะไม่น่าเชื่อ เป็นไง
เดี๋ยว เนื้อปูแน่นมาก
เนาะ
แน่นแบบ เหมือนปูฟิตเนสมาแน่นอ่ะ
เลิศปูฟิตเนส เดี๋ยวชิมปลากระพงหน่อย อันนี้เป็นต้มยำปลากระพง ซึ่งที่อยากจะบอกว่าที่น่ากินคือนี่ หนังปลากระพงอ่ะดูรู้เลยว่าจะต้องแบบดึงดึงยุ่นยุ่น
มาอีกแล้ว
ที่เขาบอกไงว่าเป็นเนื้อกุ้ง
อืม
ผัดปลาเค็ม
ผัก
อันนี้ฉันว่ารสชาติต้องเลิศ
เนื้อกุ้ง เนื้อกุ้งสับผัดปลาเค็ม
ก็เห็นอยู่แหละว่าสับ
แล้วอันนี้คือเนื้อปู
มีปูด้วยเป็นกุ้งสับผัดปลาเค็มแต่ว่าก็จะมีปูมีอะไรอย่างนี้มาด้วยคุณผู้ชมครับ
เธอ แปลว่าร้านนี้เนี่ยปูเยอะถึงอันเนี้ยขนาดไม่มีคำว่าปูแต่ก็มีปูอันนี้เหมือนกันไม่มีคำว่าปูแต่มีปูมาด้วย ฉะนั้นต้องถามก่อน
ควรจะเปลี่ยนชื่อจากหน่องริมคลองเป็น
เป็น
ปูริมคลอง
เออ
เพราะว่า เมนูที่ไม่มีคำว่าปู
ใช่ต้องมีปู
ก็มีปู
ทุกจานเลยสังเกตละ
นี่เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก แต่ว่าอันนี้น่ากินมากคุณผู้ชมครับปังไม่ไหว ล่ะต่อไปเป็นสิ่งที่ฉันชอบ ยำกุนเชียง
เออ
เวลาฉันไปตามร้านข้าวต้มมันฉันชอบกิน
ยำกุนเชียง
ชิมหน่อย
เป็นจังไหนแซ่บบอ
ก็คือยำกุนเชียง
เออ
รสชาติมาตรฐาน
มาตรฐานโอเคอ่ะฉันขอไปตรงนี้นะ เพราะฉันได้ยินว่าเขาบอกว่าไข่เจียวแบบที่แพงที่สุดละ
ไข่เจียวใช่ไหม
แบบ500 บาทอะไรเงี้ย ไม่ ร้อน
ร้อนเหรอ
อืม ยังร้อนอยู่ แน่นมากครับคุณผู้ชมคือแบบ แปลว่าปูเขาเนี่ยฉันว่าน่าจะวันต่อวันนะ คือแน่นจริง
ไข่เจียวปูคุณผู้ชมครับ
ๆอืมกินคำใหญ่กระดอ ชอบคำใหญ่ๆเหรอ
คำใหญ่แบบนี้มันคำปกติ
อ๋อคำปกติของเขาเมา
อย่าทำมาเป็นแอปปกติมันกินคำใหญ่กว่านี้อีก ขอชิมอันนี้หน่อย
อันนี้ร้านนี้อืม
อยากกิน คุณผู้ชมนี่คือ กุ้งสับนะผัดปลาเค็ม แต่ก็ยังไม่วายใส่ปูมาด้วย
อ่า
แนะนำนะครับสำหรับคนที่แพ้ปู อย่ามาร้านนี้
ถาม ถามเขาก่อนอืม
ไม่ต้องถามเขาก่อนอย่ามาร้านนี้เลย
เดี๋ยวมาร้านนี้
เราป้องกันเอาไว้ดีกว่า
ใช่เพราะว่าเมนูของเขาอ่ะเขาไม่ได้บอกว่ามีปูเหมือนเจเนี้ยก็ไม่มีแต่ก็มีมาแล้วก็เยอะด้วย
ใช่จริงๆมันต้อง ราดแล้วคลุกเนาะ บีบมะนาวแล้วคลุกเลย ปลาเค็มมันก็ต้องกินกับข้าวสักหน่อย
ไม่มีปลาเค็มเลยนะที่เธอกินอ่ะ
ปลาเค็มมันครับมันจะผัดเข้าไปอยู่แล้ว
อ๋อมันเขาคลุกเข้าอยู่นั้นอยู่แล้วโอเค ความรู้สึก
ดีมาก
ขอด้วย
ฉันเดารสชาติคร่าวๆได้แล้วแต่ว่าไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้
อุ้ยต้องใส่เผ็ดมักพริกมักพริกลายเลยบอก ปกติฉันไม่กินหอมแดงนะแต่มันต้องกินใส่ใช่ไหม
ไม่มันเป็นเครื่อง คล้ายๆเวลาเธอกินปลาเค็มมาแหละ
หอมมะนาว
บีบนิดเดียวพอ
อืม
เป็นไง
ไม่ได้ตักปลาเค็มมาแต่ได้กลิ่นปลาเค็ม
แล้วก็เค็มไม่มาก
อืม ใช่
มีความรสแบบกลมกล่อมกำลังดีแล้วพอกินกับหอมแดงกินกับพริกบีบมะนาวรสดีมาก
พอดี กินได้ ทุกอย่างเข้ากันหมดเลย
วันนี้ คือ อย่างอื่นอ่ะกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาหรือเป็นไข่เจียวปูเนี่ยเน้นชูรสชาติวัตถุดิบ
อืม
คือเนื้อปู
ใช่
รสมันจะอ่อนๆมีความสดของปูและเอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าซอสพริกใช่ไหม
ใช่ พอดี
แต่ว่าไอ้ไข่เค็มเนี่ย รสแบบรสมันเข้มมาฉันชอบ
แปลกอ่ะ
แต่ว่ามันต้องกินกับข้าวอะนะ
ก็คือตอนเช้าๆอะถ้าแบบแห้งๆอยู่อะตื่นแล้วก็จะอร่อยด้วยเหมือนได้ประโยชน์
ใจฉันนะกินกับข้าวต้มก็น่าจะอร่อย
อืมทำไมไม่มีพริกแล้วอะคะคุณข้าวเม่า
เผ็ด
แต่ต้องเผ็ดนะแต่คืออร่อยจริงเนี่ยไม่เคยกินนะอันเนี้ยถ้าไม่เคยทานนะคะก็คืออร่อย
แหนมผัดไข่
ใช่ฉันชอบ ก็คือปกติเป็นคนชอบแหนมอยู่แล้ว แล้วก็พอมาผัดใส่ไข่ปุ๊บเอ้ยมันกลมกล่อม เข้ากันดีมากชอบตรงที่เขาแบบเขาใส่พริกแบบพริกแห้งในต้มยำปลากระพง นะแล้วก็แบบปลากระพงนี่แบบทำใหญ่มาก แบบเขาหั่นเนื้อใหญ่ อืม
รสเข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก เปรี้ยวจี๊ดเลยอ่ะ
ชอบหนังมากเลยอ่ะ
อืม หนังดุยๆไม่ดี
เอาตรงๆนะต้มยำที่ใส่พริกแห้งเนี่ย feel มันจะเป็นคล้ายๆต้มโคล้งละ เพียงแต่เขาไม่ได้ใส่ปลากรอบ
อืม
แต่น้ำซุปก็อาจจะใส่นะแต่เราไม่รู้อาจจะกรองออกอะไรเงี้ย
แซ่บ
พอซดแล้วก็มี feel ต้มโคล้งต้มยำอย่างเงี้ยคุณผู้ชมประมาณคือสาวกปูเนี่ยคือจะต้องชอบมากเลยอ่ะ
อืมเนาะมาแล้วสะใจเอาจริงๆแบบ
มาแล้วสะใจ
อยู่ใน
มันเท่าไหร่นะ300เท่าไหร่นะกะหล่ำปีเนี่ย
360
ฉันว่าคุ้มกว่าไข่เจียวอีก
เออ <laughs> จริง
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปจุกๆ
นี่
ฟินนะ
ฟิน อันนี้ท่านผู้ชมดูนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะเมา
เขาเรียกว่ากล้ามปูกันเชียงปูอ่ะ
เออกรรเชียงปูอ่ะท่านผู้ชมคือกรรเชียงปูคือเห็นกันชัดๆเลยอะว่าแบบคือเยอะอะปกติเราไปแกะปูกินอะเมา ไม่ได้ขนาดนี้นะ แต่อันเนี้ยคือกรรเชียงปูที่แบบเป็นขาๆมาให้เลยนะ อืม แซ่บแซ่บหลาย
แหนมผัดไข่
อืม
ฉันรสชาติแหนมฉันเฉยๆ แต่ฉันชมการผัดไข่ของเขา ข้าวผัดไข่มา
มันไม่แห้ง
ถูกต้องไข่ไม่แห้งมีความชุ่มฉ่ำของเนื้อไข่
อืมใช่
คุณผู้ชมจะให้ดูว่าไข่เนี่ยมี3อย่างเลยตรงหน้าเรา
ใช่
texture ไข่3อันนี้ไม่เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้จะสุ
ใช่
กมากที่สุด แล้วก็ไล่น้อยไปอยู่ที่สุดอันนู้นแต่ว่ารสชาติอร่อยทุกอัน
แล้วก็ ใช่ ต้อง แม่นรสชาติไม่คือกันอ่ะ
ใช่ ใช่
รสชาติไม่เหมือนกันสักจานนะคะ
แต่ยำกุนเชียงเนี่ยฉันเคยกินอร่อยกว่านี้ตามร้านข้าวต้ม
อ๋อ
อันนี้เฉย
แหนมนะคะ อืม
ๆอร่อยเนาะ
อืม
ซดปลากระพงหน่อย
ชอบวิธีการจับมากท่านผู้ชม นะคะนิ้วซีต้องออกมานะคือการจับแบบผู้ดีมาก
มันคล่องคอเนาะ ร้านนี้ดังเพราะว่าอะไรรู้ไหม แต่ก่อนนะ เขาเป็นร้านเล็กๆริมคลอง
ค่ะ
แล้วเธอคิดดูร้านริมคลองขายเมนูอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนนี้เข้าไปกินก็งงแล้วนะ
แต่ก่อนนี่คือขายอย่างนี้เลยเหรอที่อยู่ริมคลอง
ใช่
อ๋อดังเพราะว่าเขาเอาแพงๆไปอยู่ในสถานที่ที่เหมือนอาจจะราคา
ฉันว่าอร่อยด้วยประเด็นนะเพราะเราชิมกันจริงก็อร่อย แต่ถามว่าอร่อยทุกเมนูไหมสำหรับฉันมันไม่ทุกเมนูนะเพราะว่าอย่างยำกุนเชียงฉันก็ไม่ให้
กุน ยำกุนเชียงฉันก็ไม่
อย่างไข่เจียวปูเงี้ยฉันให้นะ
อืม
ฉันชอบ texture ดีคุณผู้ชมเนี่ยเขามากินกับซอสพริกศรีราชา ก็ปังปุริเย่ไม่ไหวนี่
ปังปุริเย่
วันนี้มาเป็นวันเสาร์คนไม่เยอะมาก แต่วันธรรมดา เขาบอกว่าโอ้โห ยิ่งช่วงเที่ยงนะ
เต็ม จริงเหรอ
ก็เธอเห็นข้างล่างไหม คุณผู้ชมข้างบนเนี่ยมันเป็นโต๊ะใช่ไหมครับแต่ข้างล่างเป็นเคาน์เตอร์
อ่าก็คือเต็ม
คือเน้นแบบ มากินคนเดียวได้เหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์เขามีเป็นจานเดียวนะ
อ๋อ
มีเป็นจานเดียวด้วย
เออ
ข้าวราดอะไรพวกนี้
จะบอกว่าถ้าจะมาสั่งเหมือนพวกเราอ่ะต้องมากันเยอะๆใหญ่เยอะมาก
ใหญ่มากเพราะฉันใหญ่มาก ไอ้ไข่เจียว500อะชิ้นแบบ
อันนี้กินได้ประมาณ5 คนอ่ะ
แต่5คนนี้จะไม่อิ่มแต่ว่ากินได้5คน
ก็คือกินกับข้าวไงก็จะกินข้าวเปล่าๆก็ได้
อ๋อโอเค มึงก็เวอร์ ถ้าเป็นเรา2คน
อืม
มาแต่สั่งแค่ไม่อันนี้ก็นี้ เลือกเอาแต่ว่านี้ต้องสั่งเลยกุ้งสับผัดไข่เค็ม ปลาเค็มดีมากเลยกำลังแบบ กำลังไม่เค็มมากอ่ะ
ปลาเค็มไม่จี๊ดเนาะ
แต่อย่างที่ชอบก็คือนี่ปลากระพง
หนังปลากระพง อืม
อืม
คือต้องกินตามอ่ะท่านผู้ชมคือมองข้างๆเนี้ย ก็ไม่แปลกใจที่ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านอ่ะ มองแล้วอยากกินเนี่ยค่ะนั่งอยู่ใกล้ๆก็ยังหิวตามอ่ะ
ต้มยำรสชาติดีจริงเหมาะจะมาซดให้มันคล่องคอ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีนะ อะไรธรรมดาบุ๋มก็ว่าธรรมดา ต้มยำคือดี
แต่ถ้าลูกค้าจ้าง
โอ้โหยำกุนเชียงเนี้ยคุณผู้ชม มันเปรี้ยวหวานแล้วคือกุนเชียงมันดีอ่ะ
แล้วถ้าเขาไม่จ้างอ่ะ
มันเคยกินอร่อยกว่านี้อ่ะพูดถึงอ่ะคุณผู้ชมเริ่มแบบไม่เชื่อถือในตัวกูแล้วนับจากนี้
แต่เคยได้ยินว่าไปรีวิวถ้าไม่อร่อยคือไม่ลงเลย
ใช่
เพราะว่านี่คือเป็นคนที่แบบ ห่วงในเรื่องของภาพลักษณ์มากๆคนผู้นี้นะบอกก่อนนะผู้ชมนะ ห่วงท่านผู้ชมด้วย
เธอคิดดู เราไม่อร่อยมันอาจจะมีคนอร่อยก็ใช่ถูกไหม
ก็
แต่ว่าเรายังไม่อร่อยเลย เราจะกล้าไปแนะนำให้คนอื่นไหมเธอไปกินข้าวอ่ะเธอเจอละเธอไปกินร้านนี้ไม่อร่อยเธอจะโทรไปบอกเพื่อนไหมวีเมามาลองกินดูนะร้านนี้ไม่อร่อยเลย <laughs> มันก็ไม่เข้าใจป่ะ
จริงบางร้านอ่ะสำหรับเราอ่ะอร่อยมากบางคนมาตามเราอ่ะแล้วบอกว่าไม่อร่อยอันนั้นก็คือเราต้องดูว่าภาพรวมอ่ะมันอร่อยเนาะ
ร้านยำเนี่ยนะหลายร้านเลยที่ ฉันคืนมัดจำ
อืมจริงเหรอ
เพราะว่า กินเสร็จปูไม่สด
อื
เธอ
ม
บางร้านจ้างเรามาถ่ายขนาดจ้างเรามาถ่ายนะรู้ว่าเราต้องถ่ายต้องชิมปูยังไม่สดเลย แล้วคุณผู้ชมอ่ะไปกินอ่ะมันจะสดไหมเธอว่า
อืม นึกภาพออกกูเห็นภาพตามเลย
บางร้านจ้างกูแต่ใช้มะนาวขวด
อื
กูคืนมัดจำเลย
ม ก็ไม่แปลกใจเนาะว่าทำไมวิวเมาคือไม่เคยตกเลยเพราะว่า
เราดูเองตลอดคุณผู้ชมครับนะที่บ้านเนี่ยมีทีวีอยู่ประมาณ200เครื่อง
<laughs> ใช่
มีคอมอีกประมาณ300 เครื่อง
มีพนักงานที่มาคอยรันให้
คอยมารันเม่ามอยจะเปิดวนวนวนกันอยู่ตลอดเวลา
24 ชั่วโมง
ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าวิวช่องเราจะตก
ถูกต้อง
วิวช่องเราจะคงที่เสมอคุณผู้ชมครับสำหรับร้านหน่องริมคลอง
อืม
บอกก่อนนะว่าเขาย้ายมาแล้วอยู่ในซอยเอกมัย 23 ถ้าคุณผู้ชมโทรมาถามร้านร้านจะบอกว่าไม่มีที่จอดนะคะให้ไปจอดบิ๊กซีนะคะซึ่งไกลมากจากตรงนี้
ประมาณ8 นาทีถ้าแนะนำคือ ไม่ต้องเอารถมาก็ได้
ดีที่สุด
ก็คือนั่งแกร็บมา
แต่ถ้าจะเอารถมาเอาตรงๆแถวริมถนนหน้าปากซอยอ่ะเขามองก็เห็นเขาจอดกันแล้วเวลาเขามองมากินร้านหมูกระทะข้างหน้าฉันก็จอดตลอด
อืม แต่ก็ระวังก็ดี
แต่ก็ไม่รับประกัน
ก็กลัวไงใช่
ว่าค่าจอดจะโดนเท่าไหร่ อาจจะฟรีหรือ 700 ขึ้นอยู่กับใบสั่งที่อยู่หน้ารถ
<laughs> อ่า 700 นี่คือ
และก็ล้อว่ามีเครื่องห้ามล้ออยู่หรือเปล่า
อ่า
วันนี้ต้องขอบคุณกีตาร์สบายดีด้วย
ขอบคุณในเรื่องอะไรคะ
ขอบคุณที่เลี้ยงไง
อ๋อ
ฉันมีหลักฐานอยู่ในคลิปแล้วนะว่าเลี้ยงวันเกิดฉันออยลี่สั่งไข่เจียวกลับบ้านอีก10
โอเคค่ะท่านผู้ชม พอแล้วกินแค่นี้พออันนี้ก็เอากลับบ้านได้นี่คือเยอะมาก
หรอ
แค่นี้ก็เอากลับบ้านได้แล้วนะ
โด
อีก10นี่คือ5,000 บาทนะเพื่อน
ยไป Subscribe ช่องกีตาร์สบายดีให้ครบ 30,000 Subscribe ถึง
อ่า
30,000 กีตาร์จะปิดช่องกีตาร์บอก
มาอยู่ช่องเม่ามอยแทน
ปังถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเม่ามอยนะครับแล้วก็แต่กล้องฉันทำการบ้านดีตลอดอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมหน่องริมคลองปิดวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไอรี่ตาอย่าเหลือกลูกมองลงมา อย่าลืมคอมเมนต์ให้กับพวกเราด้วยนะคะว่า เรากินน่าอร่อยไหมคะนะคะอยากคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะแต่ว่าเบาๆหน่อยมึงได้กูปิดใช่ไหมอ่ะสำหรับมื้อนี้ช่องเม่ามอย Channel ขอ สำหรับวันนี้เอ้ย
สำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยคุณผู้ชมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็
ให้กูปิดใหม่ด้วย
คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สบายดี